ครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเก่าครับกับจ่องคนสร้างงาน มื้อนี้สิเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะ คลิปเกี่ยวกับการ ลับคมเลื่อยยนต์เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับ ที่ได้สอบถามเข้ามาใน ในคอมเมนต์ หลายๆเทื่อแล้ว ว่าอยาก ให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการลับโซ่เลื่อยยนต์นะครับเนาะ โซ่เลื่อยยนต์นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิบอกลักษณะก่อนนะครับ ว่า โซ่เลื่อยยนต์นี่ ส่วนมากนะครับโซ่เลื่อยยนต์จะมีขีดตรงนี้นะครับเนาะ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับขีดตรงนี้ การลับโซ่เลื่อยยนต์ อันดับแรกๆเลยให้เรารับ ให้มันไปตามตามขีดตัวนี้นะครับเนาะ ที่เป็นขีดตัวนี้นะให้มันไปเสมอขีดด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอานี่บัตรตัวอย่างนะครับ สมมติขีดมันนะครับนี่ การแท่งตะไบก็ต้องอยู่ลักษณะนี้ครับ ให้มันไปตามตามขีดมันเลยนะครับเนาะ ตามขีดมันเลย แล้วที่นี่ การแท่งตะไบมีหลายคนนะครับแท่งไปหนึ่งสองสามสี่ แล้วแท่งนี้ แท่งนี้ก็ต้องหนึ่งสองสามสี่กัน มันมันบ่แม่นนะครับเนาะการแท่งตะไบ คือมันอยู่ที่ ฟันเลื่อยของเรานะครับว่า ว่าคางแต่ละคางนะ มันมีการสึกหรอในการใช้งานแตกต่างกันปานใด มันบ่เกี่ยวกับว่ารับทางนี้สามเทื่อทางนี้ต้องสามเทื่อ มันบ่แม่นครับเนาะคือทางนี้อาจจะ อาจจะรับห้าเทื่อทางนี้อาจจะสามเทื่อก็ได้เพราะว่าในบางที่กรณีที่ เอ่อคมเลื่อยตัวนี้มันถลอกหลายกอนะครับเนาะก็ต้องรับลงหลายกอ แต่ว่าถ้าคมเลื่อยมันสั้นยาวต่างกันมันมีผลบ่ ก็มีผลอยู่เล็กน้อยครับเพียงเล็กน้อยเลยนะครับเพราะว่า ความแตกต่างของคมเลื่อย ที่มันสั้นยาวกว่ากันนี่มันเป็นมิลลิเมตรเลยนะครับเนาะมันบ่เป็นเส้นบ่เป็นหยัง การกินเนื้อไม้ แทบจะบ่แตกต่างครับเพราะว่ามันบ่แม่นมีตัวเดียวที่ มันบ่ซ้ำกันบางที่ฝั่งนี้อาจจะกินลงไปหลายก็ ก็ฝั่งนี้แต่ว่าพอมามาเล่มนี้เล่มนี้อาจจะยาวกว่าเล่มนี้ก็ได้เพราะว่าเลื่อยมันมีหลายหลายฟันนะครับเนาะทีนี้เวลาหมุนรอบตัวเองน่ะมันก็จะกินไปทุกฟันเลย เดี๋ยวผมสิ อธิบายการรับเลยนะครับเนาะ การรับเลื่อย ผมจะเอาผ่าในร่องครับเพราะว่าเวลาไปผมมีตัวล็อกโซ่ครับผมปลดออกตัวล็อกโซ่เพราะว่า เวลาไอ้นั่นมันเจกะนะครับเนาะเวลาตัดใหม่ผมเลยลุ เลยเอาออกเลย เวลาตัดใหม่ก็ใส่กางเกงขายาวแล้วก็สิเอาเลื่อยบางที่ก็เอาไม้นะครับร่องไว้ล็อกไม้มันวิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าในในคลิปนี้ผมจะเอาง่ายๆครับเนาะ ประมาณว่าเอาว่างไว้แบบนี้นะครับ ว่างไว้ขาแบบนี้เลย ว่างไว้ขาแบบนี้เลย การรับนะครับเนาะ การรับ สังเกต บางคนก็ หมุนลงนะครับเนาะบางคนบางอาจารย์ก็หมุนลง บางอาจารย์ก็หมุนขึ้น สำหรับผม ผมถนัดหมุนขึ้นครับ หมุนขึ้นนะครับเนาะ ปัดนะครับ ปัดจังน้อยครับ ลักษณะนี้นะครับเนาะ ปัดหมุนจังน้อยสังเกตมือนะครับเนาะผมจะหมุนประมาณนี้นะครับ ปัด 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 ปัดประมาณนี้นะครับ แตะมือครับคมแล้วเพราะว่า เพราะว่าผม เอ่อรับไปแน่นะครับนี่รับไปแล้วได้ตัดอยู่น้อยหนึ่งนะครับเนาะ มันเลยยังคมอยู่ ก็สิพยายามจับจับเอ่อจุดโฟกัสของเส้นตัวนี้นะครับเนาะวางตะไบให้มันได้จุดโฟกัสของมัน แล้วก็ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้น ปัดขึ้นนะครับเนาะแตะมึง เมื่อยังท่านคมดีก็ปัดอีกรอบ อ่านี่ครับบ้านนี้ ก็เฮ็ดลักษณะนี้สลับกันไปนะครับเนาะ ฟังนี่นำ เดี๋ยวผมสิ ตัดสลับฟังนี่มั้งครับ มันจังบ่ยาวนะพี่น้องเนาะก็สิ เฮ็ดฟังนี่มั้ง ฟังนี่ก็คือกันครับก็พยายามปัดขึ้นนะครับเนาะ ปัดขึ้น ปัดขึ้น นะประมาณนี้ถ้าใบเลื่อยเฮา คมๆดีๆนี่ การรับนี่ ประมาณสามเทื่อนะครับ ก็ได้แล้วประมาณสามเทื่อ ก็ถือว่าคมกริบแล้วครับนี่ ที่นี่ก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว ก็เฮ็ดลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดฝั่งหนึ่งให้มันครบก่อนแล้วจังมากลับมาเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างมึงก็ที่สำคัญสำคัญหลักๆก็คือต้องจำจุดตัวนี้เลยนะครับเนาะ ต้องจำขีดตัวนี้มันได้เลยว่ามันอยู่ลักษณะใดการวางใบเลื่อยเฮา เวลาจะรับก็ต้อง ก็ต้องเป็นเส้นที่ขนานกันนะครับเนาะ มันจังสิคม สำหรับที่ผมปัดขึ้นนี่ก็ มันจะดีก็ปัดลงเนาะตามความคิดผมคือว่าถ้าหมุนลงสิมันจะไปกินโซ่ข้างล่างนะครับเนาะกินโซ่ข้างล่างเห็ดโซ่ข้างล่างมันมันจอยหรือมันบางลง โอกาสขาดโอกาส นั่นมันก็สิสูงกว่ากันครับ เพราะว่าร่องทั้งร่องตัวนี้มันก็สิใหญ่เกินไปครับร่องตัวข้างล่างน่ะ เมื่อร่องตัวข้างล่างใหญ่การกินเนื้อไม้มันจะบ่ดีนะครับเนาะ ถ้าปัดขึ้นมันสิพอดีกับการกินเนื้อไม้เลยครับนี่มันสิซ้ำเอ่อที่เขาเฮ็ดมาจากโรงงานเลย นี่ครับ ปัด อัดประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้เลยครับ พยายามคันมีเอ่อโซ่ที่เป็นหัวถลอกหรือว่า หรือว่ามันมี มันมีการถลอกนะครับเนาะเราต้องรับออกให้มันหมดเลยนะครับเนาะเราออกให้มันหมดเลย แล้วก็รับตัวอื่นให้มันมาใกล้เคียงกันกับของมัน เอาโซ่ที่มันถลอก หลายกว่าหมู่นี่เป็นเป็นเกณฑ์นะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องเสียดายก็ก็ปล่อยมันไว้แบบนี้นะครับปล่อยไว้แบบนี้เลย คือรับให้มันคมแต่ว่าให้มันสั้นกว่าหมู่บ่เป็นหยังแต่ว่าพวกอื่นนี่ก็ให้มันยาวไว้เนาะครับก็บ่เป็นหยัง เวลาเราตัดเปลี่ยนโซ่เราจั่งตัดตัวนี้ทิ่มเนาะครับเนาะ เพราะว่าโซ่เลื่อยยนต์ก็ใส่มา บ่กี่เทื่อครับบ่บ่โดนมันก็สิย่านนะครับเนาะเอาก็พยายามเร่งเวลาตัดโซ่ก็พยายามตัดตัวที่มัน มันสั่นกับหมู่เนาะพี่น้องเนาะนี่สังเกตมั้งตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่ผม เนี่ยมีการถลอกอยู่หัวนะครับนี่ สังเกตนะครับเนาะ ตัวนี้หัวถลอก เดี๋ยวผมจะลูบให้มันหายกันครับ บัดขึ้นครับนี่ ต้องปัดให้มันออกหมดนะครับ ประมาณนี้แหละครับนี่เอาไว้ประมาณนี้เพราะว่าบ่อยากรู้ไปหลายเพราะว่า มันสิเกินหมู่หลาย เนี่ยปัดขึ้น ปัดขึ้นพยายามเร่งองศานะครับเนาะนี่ครับให้มันได้ประมาณนี้ นี่นะครับคือคือการรับรับเลื่อยยนต์นะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่เขาเมืองใหม่ก็ ก็คงสีพอเข้าใจนะครับเนาะคัน บ่เข้าใจตรงใดก็ คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาสอบถามข้างล่างคลิปนะครับเนาะว่าการรับเลื่อยยนต์ ที่ที่พี่น้องเฮ็ดมัน มันบ่เข้ามันย้อนหยังเดี๋ยวผมสิอธิบายฟังในอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องเนาะ บางที่ก็รับแล้วมันก็ เคยสังเกตนะพี่น้องมันก็กินซ้ายกินขวามันพาใหม่บ่ตรงก็ ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่มันเป็นแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับพี่น้องที่เขาเมืองใหม่ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงาน ในคลิปนี้ก็ ซ้ำนี้นะมาเจอกันซ้ำนี้แหละเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่มีการตัดไม้ยังบ่มีการเผาถ่านยังบ่มีไอ้พวกเลื่อยยนต์ที่ที่โดนใจผมอยู่ในในการ แชร์ให้เมืองว่าเลื่อยยนต์ตัวนี้น่าใช้เนาะผมก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับ การรับเลื่อยโซ่ยนต์ให้เมืองก่อนเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนนี่สอบถามเข้ามา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานนำ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ